สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 31 มีนาคม 2564 ครับ ช่องตองพรพรหมครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องตองพรพรหมไว้ด้วยนะครับ เมื่อเราขึ้นคลิปใหม่ทีไรท่านจะได้รับข้อมูลข่าวสารที่ดีมีประโยชน์ต่อท่านครับ ช่องตองพรพรหมนะครับ วันนี้ครับ 30 มีนาคมนะครับนำข่าวมาแจ้งให้กับอสม อสส ทั่วประเทศได้รับรู้รับทราบครับกรมบัญชีกลางกำหนดวันจ่ายเงิน อสม อสส 2 รายการในเดือนเมษายน 2564 เงินอะไรบ้างจ่ายวันไหนชมรายละเอียดครับ กำหนดวันจ่ายเงินอสม เดือนเมษายน 2564 ครับโดยกรมบัญชีกลางนะครับ ค่าบริการอสมนะครับเดือนมีนาคม 1,000 บาทนะครับ จ่ายวันที่ 9 เมษายน 2564 โอนเข้าบัญชีนะครับ และก็ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด -19 เป็นของเดือนมีนาคม 64 500 บาทครับ โอนเข้าบัญชีให้กับอสม อสส ทั่วประเทศ 21 เมษายน 2564 รับทราบโดยทั่วกันนะครับ ท่านผู้ชมที่เป็นอสม อสส ที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ อยากให้ท่านอสม อสส กดฟังเพลงไพเราะไพเราะเพลงลูกทุ่งนะครับ มีชื่อเพลงว่าเจ้าไปยามอ้ายจน ท่านอยากรู้ว่าเพลงนี้ไพเราะขนาดไหนก็ลองกดฟังเพลงตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ลิงก์แนบไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ ลองกดลิงก์ดูก็จะรู้ว่าเพลงนี้มีความไพเราะฟังแล้วจะมีความสุขครับ
เจ้าจากอ้ายไป
ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูคลิปมาจนจบครับ
หัวใจอ้า
แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ
ยเจ็บเหลือเกิน ย้อนอ้ายจ
สวัสดีครับ
นขาดเงิน น้องเมินเดินหนีห่างไกล วันที่เป่าเบนคนเคยเป็นแฟนมาตัดเยื่อใย ทิ่มความซ้ำไว้ให้ เจ็บอกใจเหมือนตายทั้งเป็น